กูก็เชื่อมั่นไงว่าไอ้ประยุทธ์เนี่ยกูพูดตรงๆนะ กูไม่เคยเห็นใครมาเลยไอ้เหี้ยตั้งแต่ยุคไหนมาเลยเอา ไม่เคยมีใครที่จะ ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมกูพูดตรงๆนะ แล้วมึงเอาไปวิเคราะห์แล้วกันมึงอย่าเอา อะไรอะเอาความคิดของมึงเองไงที่แบบส่วนตัวมึงแล้วก็มาให้สังคมส่วนรวมเนี่ยเขาต้องมาเดือดร้อนเนี่ยมึงสร้างเรื่องเข้าไปแล้วเรื่องมันก็จะกลายเป็นเรื่องแล้วเสร็จแล้วเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยมึงสนุกมึงไงไอ้เหี้ยคนทั้งประเทศเขาต้องลำบากมึงต้องมาหยุดอะไรกัน แล้วกูมองว่าใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ยพวกมึงเนี่ย ทำอะไรกันไอ้เหี้ยมีความคิดมั่ง กูดูแล้วมึงไม่ได้มีความฉลาดเหี้ยหรอกพูดเก่งไอ้สัตว์พูดกันเก่งเก่ง มึงทำอะไรประโยชน์ให้ประเทศบ้างหรือเปล่าไอ้เหี้ยที่เอามึงมาพูดในเนี่ยมันไม่เปล่าเลยไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลย แต่พูดเก่ง ไอ้สัตว์กูก็อยากให้มึงมาทำได้ไหมไอ้ห่า แค่เป็นเรื่องของมึงที่มึงถนัดแล้วมึงที่เป็นแล้วกันพอแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ามึงโอ้โหไอ้สัตว์ กูไม่เคยเห็นนะ ประเทศไทยอ่ะ มีอย่างนี้เกิดขึ้นอ่ะกูไม่เคยเห็นกูเกิดมา71 ปีแล้ว กูไม่เคยเห็นแม่งใครจะมาด่าทออะไร ซึ่ง โอ้ยเหี้ยกูดูข่าวนะกูไม่ได้เคยและกูก็ไม่เคยอยู่ข้างใครกูไม่ชอบข้างใครใครทำไม่ถูกกูก็พูดไปตามที่กูเห็นเนี่ย กูไม่แล้วกูพูดเนี่ยเป็นเรื่องของกูความคิดของกู ถูกหรือเปล่าหรือก็ไม่รู้ มันอาจจะดีหรือไม่ดีกับประเทศหรือจะดีไม่ดีกับตัวของใครอ่ะกูก็ไม่รู้แต่กูพูดด้วยความคิดของกูเอง นะ ไอ้เหี้ยคนรุ่นใหม่ให้มึงแสดงเป็นความรุ่นใหม่ออกมามั่งไม่ใช่ไอ้เหี้ยหน้าแม่งหล่อๆดีๆ แต่ไอ้เหี้ยความคิดแม่งยิ่งกว่าคนรุ่นเก่าอีกคุย กูเนี่ยแค่ป.4 ไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะไปทะเลาะกับพวกมึงเพราะกูไม่มีความรู้ที่ไปเถียงกับพวกมึงหรอก แต่กูเนี่ยพอจะเข้าใจว่าบ้านเมืองแม่งสมควรอยู่ในลักษณะอย่างไหน ในวิกฤตตอนไหนพวกเราสมควรไหมที่จะต้องมาสร้างเรื่องกันไอ้เหี้ยตอนนี้คนแม่งก็ตาย แต่มึงก็มาพูดมาด่าคนทำงานอยู่นั่นแหละอ่ะกูจะพูดตรงๆว่ามึงคิดถูกเหรอมาช่วยกันสิไอ้ควยช่วยกันให้มัน เอ้ยเอามาช่วยหมอกันไว้เฮ้ยช่วยหมอเอามาช่วย คนที่กำลังทำงานอยู่ดีกว่าใช่ไหม ไม่เราจะเบื่อใครอะไรกันแล้วแต่จงคิดไว้เลยว่า ไม่ว่าใครอะที่มึงเกลียดหรือที่มึงชอบน่ะมันก็อยู่ไม่ได้นานหรอก สักวันแม่งต้องตายไอ้เหี้ย แล้วตายเนี่ยตายแบบทุเรศก็มีไอ้บางคนแม่งทำไม่ดีเดี๋ยวมันก็เป็นไปตามกรรมเองเราอย่าไปสนใจ เรามาสนใจในเรื่องที่ อนุรักษ์และดูผลประโยชน์ไว้ให้กับลูกหลานต่อไปที่เราจะต้องโตขึ้นมาลูกหลานของเราอย่าไปพูดมากแม่งหัวงอกหัวล้านอะไรพวกเนี้ยหยุดสักทีเถอะก็จะไปไม่รู้ แต่ว่าเพียงแต่ว่า มันอึดอัดมากแล้วกูก็แย่มึงเห็นไหมทุกคนแย่หมดเลยไอ้เหี้ยมาช่วยกันสิมาช่วยคิดเอาทำไงดีวะมาออกความคิดว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่มาด่าทอกัน แม่งปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย กูนะมีความรู้เนี่ยกูโง่อยู่แล้วอ่ะแต่กูเห็นแม่งคนโง่กูอีกก็มีว่ะ ไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อ กูโง่แล้วนะกูเป็นคนโง่อะ แต่กูเห็นแม่งคนโง่กว่ากูเนี่ยกูแม่งโคตรทุเรศเลย มีความรู้ดีๆกว่ากูพวกศาสตราจารย์ไอ้พวกมีความรู้ดีๆด็อกเตอร์เหี้ยอะไรเนี่ย หยุดทันทีได้ไหม มึงเอาไอ้ที่มึงเรียนมาแล้วก็มึงไอ้ที่มึงเรียนมาแล้วมึงเอามาโต้เถียงกันเนี่ย มึงต้องเอาความจริงไอ้เหี้ยต้องมาแก่มาแล้วหัวล้านแล้วไอ้เหี้ยผมหงอกเป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์คนแล้ว มึงมาสอนให้เด็กเนี่ยต้องมาแตกแยกกันเหรอ มันมีความสุขเหรอไอ้สัตว์ มีความสุขหรือไงไอ้เหี้ยพวกมึงทำให้แตกแยกกันเนี่ย อยุธยาแตกก็เพราะพวกมึงนี่แหละไอ้เหี้ยตระกูลมึงหรือเปล่าไอ้สัตว์เป็นก๊กเป็นเหล่า มันต้องร่วมใจกันสิไอ้เหี้ยตอนนี้มึงเห็นไหมประเทศแม่งโอ้โหแม่งโคตร โคตรจะเหนื่อยอ่ะกูก็จะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยลูกน้องกูสรรพสัตว์กู ไอ้เหี้ยช่วยกันที่ตอนนี้ประชาชนอ่ะมึงลองให้ประชาชนช่วยกันสิ ประชาชนก็เขาทำกันเองกูบอกแล้วไอ้เรื่องที่คนเป็นโรคโควิดเนี่ยมึง ให้เขาอยู่บ้านไปเลยไอ้เหี้ยพี่น้องเขาดูเนี่ยดีกว่าไอ้ให้หมอมาดูอยู่แค่นี้มันไม่ได้ มึงเอาหลักเกณฑ์เหี้ยอะไรกันมากมายเลย ให้เขาอยู่บ้านไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดแจงกันเองแหละบ้านใครเดี๋ยวก็กั้นห้องให้ไอ้คนไหนเป็นไหมมึงก็อยู่ห่างแล้วมันก็จะรู้ได้ง่ายด้วยไอ้คนไหนเป็นไม่เป็นเนี่ยแล้วให้ อบต.หรือว่าพวก คนท้องถิ่นไอ้ที่ใหญ่โตเนี่ย ผู้ใหญ่กำนันให้มึงดูแลสอดส่องคนไหนเป็นหรืออะไรก็ขออ้าว เราก็ อยู่ที่บ้านไปเลยแต่ว่าเราต้องแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นไอ้คนนั้นไม่เป็นแล้วให้ อบต.หรือว่าพวก คนท้องถิ่นไอ้ที่ใหญ่โตเนี่ย ผู้ใหญ่กำนันให้มึงดูแลสอดส่องคนไหนเป็นหรืออะไรก็ขออ้าว เราก็ อยู่ที่บ้านไปเลย แต่ว่าเราต้องแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นไอ้คนนั้นไม่เป็นดูแลตัวเองแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยมึงจะให้คนหนึ่งคนเดียวไปอุ้มมึงทั้งคนทั้งประเทศพ่อมึงคิดได้หรือเปล่า ไอ้มึงต้องดูแลตัวเองนี่ชีวิตของมึงนะไอ้เหี้ยมึงไม่ดูแลตัวเองมึงก็ตายหงตายห่าก็มั่งก็ดีไง ถ้ามึงไม่รู้จักดูแลตัวเองกูก็เหมือนกันกูยังไม่รู้แล้วกูจะโดนช่วงไหนเนี่ย มึงเห็นไหมมึงทะเลาะกันทุกวันเพราะเรื่องอะไรเพราะมึงมองกันไม่เห็นไง มึงทะเลาะกันเหมือนทะเลาะกันเรื่องผีอ่ะไอ้เหี้ยผีจะมาหลอกผีจะ ไอ้ควยแล้วมาเถียงกันตรงเนี้ย มึงไม่เคยเห็นตัวกันเลยโควิดมันเห็นตัวเหรอไอ้เหี้ยถ้ามันมาเนี่ยทุกคนก็ระวังได้ไง แต่มึงมาพูดไอ้ตรงที่มึงไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยแต่พูดกันพูดกันเนี่ยไม่ระวังเลยทำคนนู้นคนเห็นไหมต้องมาตายกันเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้ของพวกนี้มันเรื่องปกติธรรมดามนุษย์อินเดียที่แม่งตายกัน โอ้โหแม่งข้างถนนนี่มันเท่าไหร่นั่นคือเพราะพวกมึงสร้างเรื่องกัน เพราะมึงไม่ได้มาคิดที่จะรวมหัวกันช่วยเขาอย่าให้มาตายตรงนี้ มึงก็เดินเห็นผ่านมึงก็บอกสิไอ้เหี้ยนะคนนั้นไปนอนอยู่เพราะอะไรไปดูที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจ้าหน้าที่ก็ต้องไอ้หายนั่นหน่อยไม่ใช่บอกโอ้โหเงียบๆกันหมดเลยมึงให้มัน ตื่นตัวหน่อย ไม่ใช่ว่าแม่งปล่อยคอยดูคอยด่าอยู่คนทำงานอยู่คนเดียว มึงต้องช่วยกันดิไอ้เหี้ยแล้วมันจะเป็นไปได้ไงถ้าคนเดียวนายกเนี่ยมึงก็ทำไม่ได้หรอกคนเดียวอ่ะ แต่กูก็เชื่อมั่นไงว่าไอ้ประยุทธ์เนี่ยกูพูดตรงๆนะ กูไม่เคยเห็นใครมาเลยไอ้เหี้ยตั้งแต่ยุคไหนมาเลยเอางี้วะ ไม่เคยมีใครที่จะ ทำให้เห็นเป็นรูปธรรม กูพูดตรงๆนะ แล้วมึงเอาไปวิเคราะห์แล้วกันมึงอย่าเอา อะไรอ่ะเอาความคิดของมึงเองไงที่แบบส่วนตัวมึงแล้วก็มาให้สังคมส่วนรวมเนี่ยเขาต้องมาเดือดร้อนเนี่ย มึงคิดมั่งไอ้เหี้ยมึงเป็นมนุษย์เหมือนกัน การที่มึงพูดออกไปมึงรู้เปล่าว่ามันแรงสะเทือนไปถึงขนาดไหน มันทำบ้านเมืองวุ่นวายทำไมช่วงนี้ คิดมั่งไอ้เหี้ยวิกฤตขนาดนี้มึงต้องรวมใจกันแล้วไอ้คุย รวมใจกันสิไอ้เหี้ยเกลียดชังกันอะไรของมึงเนี่ย เขารักษาบ้านเมืองกันได้ขนาดไหนระบบเนี่ยกูว่าระบบเมืองไทยดีที่สุดในโลกนี้ไอ้คุยมึงจำไว้ มึงเห็นไหมตั้งแต่ยุคไหนมาเคยมีเรื่องปัญหาอะไรมากมายเหมือนประเทศอื่นเขาไหม ฮะ พวกมึงเนี่ยมันไอ้เหี้ยคิดซะมั่งเถอะไอ้ควยมึงเอาแต่ชีวิตของพวกมึงเหรอ มึงมองชีวิตข้างๆเขามั่งไอ้สัตว์ กูไม่อยากจะพูดหรอก ไอ้เรื่องพวกนี้กูขอโทษทีบางทีกูก็พูดคนเรามันมีอารมณ์พูดไอ้สัตว์มั่งไอ้เหี้ยมั่งต้องขออภัยแล้วกัน แต่ว่ามันอัดอั้นมากแล้ว ที่ว่าดูๆแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันปล่อยไปแม่งก็เลอะเทอะกันใหญ่แล้ว คิดมั่งมีความคิดมั่งไอ้สัตว์เอ้ย ประเทศไทยห่างก็รักษากันมาดูแลบรรพบุรุษเราไอ้เหี้ยตายกันมาเท่าไหร่ เราเสียหายกันไปเท่าไหร่ไอ้เหี้ยมีมันทะเลาะกันควยให้ประเทศอื่นเขามาขำมาหัวเราะงั้นเหรอฮะ มึงรู้จักมั่งไอ้ส้นตีน กูเบื่อพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยพูดแบบพูดให้มีสาระกูไม่ว่าหรอกพูด ให้มันดูมันเข้าท่าเข้าทางกูไม่พูดไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าไอ้ออกไปว่า ออกไป ไอ้เหี้ยพูดมึงคนปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ พูดมึงพูดแล้วมึงคิดหรือเปล่ามันจะไปยังไง ฮะ ไอ้สัตว์มึงเอาไอ้คนที่เหี้ยเข้ามาอีกหรือไง พอสักทีเธอไอ้เหี้ยกูนี่ก็แก่มาแล้วกูเห็นหมดแหละไอ้สัตว์มึงไม่ต้องมาอวดดีหรอกไอ้เด็กรุ่นหลังนี่ไอ้ส้นตีน